อย่างโยมรักษาศีลเนี่ยโยมได้ทานไปด้วยใช่ไหม โยมเข้าใจแล้วโยมได้ทานคือมหาทานใช่ไหมอภัยทานเวทานอภยาปชทาน แล้วเวลาโยมนั่งสมาธิ โยมนั่งเงียบๆรู้ลมหายใจเข้าออก โยมฆ่าไหม โยมขโมยไหม ประพฤติผิดในกามไหม พูดโกหกไหม ศีลสี่ข้อได้แล้วใช่ไหมดื่มสุราไหมไม่ครบห้าข้อเลยใช่ไหมศีลได้มาบริบูรณ์ไหม ถ้าโยมนั่งสมาธิยี่สิบสี่ชั่วโมงศีลโยมครบยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหมเห็นไหม ดังนั้นนั่งสมาธิเฉยๆศีลได้ด้วยใช่ไหมศีลได้ทานได้ด้วยไหมได้เห็นไหม ภาวนาอย่างเดียวทานครบศีลครบ ภาวนาอย่างเดียวก็รวยได้ไง ใช่ไหมอ่า ถ้าเกิดโยมไม่ได้ทำทานด้วยรักษาศีลด้วย แต่ไม่ได้ทำงาน แต่จะทำงานได้ดีนะ อ่าจึงต้องฝึกให้คนนั่งสมาธิเพราะคนทำงานไม่ดีเพราะอะไรเพราะจิตฟุ้งซ่าน คนจิตฟุ้งซ่านทำงานได้ไม่ดี คนจิตตั้งมั่นจะทำงานได้ดี และคนจิตฟุ้งซ่านจะไม่ฉลาด คนจิตตั้งมั่นจะฉลาด พระเจ้าบอกเหตุของคนฉลาด บอกนิวรณ์ห้าต้องดับ นิวรณ์ห้าจะดับได้ยังไงก็คือจิตตั้งมั่นคุณต้องมาทำสมาธิ เพราะเวลาจิตตั้งมั่นอยู่กับอารมณ์เดียวเนี่ยอกุศลมันจะไม่เข้า เพราะโยมจะทิ้งอกุศล โยมจะทิ้งความคิดทุกอย่างเพื่อให้ จิตตั้งอยู่กับลมหายใจ ขณะที่จิตตั้งอยู่กับลมคืออานาปานสตินั้นคือสติปัฏฐานสี่ สติปัฏฐานสี่พระองค์บอกว่าคือกุศลาสีกองกุศลที่แท้จริง ไม่มีอกุศลณเวลานั้น ดังนั้นขณะที่โยมจิตอยู่กับกายหรือลมหายใจ โยมได้กุศลเต็มที่ มากที่สุดเลย เมื่อกุศลมีอกุศลไม่มีขณะนั้นปัญญาสูงที่สุดแล้ว